โอเคครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนหาเงินออนไลน์ หรือว่าสอนหาเงินเข้าแอป True Money Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทแบบนี้นะครับคนดูด้วยการดูคลิปวิดีโอหรือว่าดู YouTube นะครับและอ่านข่าวเฉยๆนะครับเราก็สามารถมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้เลย เพียงแค่ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับคนดูเพราะว่าผมจะอธิบายวิธีการหาเงินหายังไงนะครับละเอียดนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยนะครับคนดูโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ วันนี้อยู่กับแอป Godaily หรือว่าเกมนะครับ Godaily เป็นแอปที่ดูคลิปวิดีโอและอ่านข่าวนะครับและเราสามารถรับคะแนน point นะครับหรือว่าดาวนะครับเราสามารถแลกเป็น True Money Wallet ได้ด้วยนะครับคนดูและใครที่สนใจอยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็สามารถกดลิงก์ตรงปักหมุดหรือว่าตรงใต้ description ได้เลยนะครับคนดูหรือว่าเข้าไปค้นหาใน Android นะครับคนดูใน iOS ยังไม่มีนะครับเกมนี้นะครับคนดูเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากดาวน์โหลดก็สามารถกดลิงก์และไปดาวน์โหลดพร้อมๆกันได้เลยนะครับคนดูและแอปนี้นะครับคนดูผมได้เงินนะครับจากแอปนี้นะครับก็จำนวนเจ็ดร้อยกว่าบาทตรงนี้นะครับคนดูยอดตรงนี้นะครับคนดูอันนี้คือรายได้ที่ผมได้มานะครับ และรายได้ที่ผมสามารถถอนได้ตรงนี้ครับคนดูสี่ร้อยกว่าบาทอยู่ตรงนี้นะครับคนดูเห็นปะ ผมสามารถถอนเป็นเงินสดหรือว่าเงินเข้า True Money ได้เลยนะครับจำนวนสี่ร้อยกว่าบาทตรงนี้นะครับและวันนี้ผมจะมาถอนเงินให้ดูด้วยนะครับคนดูวิธีการถอนก็ง่ายๆนะครับคนดูมันจะเข้าแอป True Money Wallet ของเราเลยนะครับเข้าเร็วมากนะครับเวลาในการถอนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมรายได้ทั้งหมดนะครับที่ผมได้มานะครับก็คือเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทตรงนี้นะครับคนดูก็คือได้จากการเชิญนะครับการเชิญก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับคนดูและใครที่เชิญใหม่ๆนะครับคนดูเชิญคนแรกนะครับจะได้รับเลยหกสิบบาทนะครับคนดูเห็นปะเชิญสองคนหาสามคนนะครับก็จะได้คนละยี่สิบเอ็ดบาทนะครับเชิญสี่คนหายี่สิบคนจะได้คนละยี่สิบสี่บาทนะครับแล้วก็เชิญยี่สิบเอ็ดคนหาหนึ่งร้อยห้าสิบคนจะได้คนละยี่สิบเจ็ดบาทนะครับและสูงสุดนะครับเชิญหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนขึ้นไปจะได้คนละสามสิบบาทก็หมายความว่าถ้าเราเชิญถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนขึ้นไปนะครับเราเชิญไปรัวๆเลยทีนี้เราก็จะได้คนละสามสิบบาทนะครับวิธีการเชิญง่ายๆนะครับคนดูเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูสามขีดตรงนี้นะครับคนดูแล้วให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับคนดูพอเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูให้คนดูใส่รหัสโค้ดเพื่อทำการรับดาวฟรีเลยนะครับคนดูจำนวน ห้าหมื่น ดาวนะครับคนดูรหัสโค้ดก็คือ เอส เอส ห้าเจ็ดหนึ่ง เอช นะครับเป็นรหัสโค้ดของผมนะครับคนดูหรือว่าใครมีรหัสโค้ดของเพื่อนก็สามารถใส่ของเพื่อนได้ส่วนใครที่ใส่ให้ใส่ของผมนะครับก็ขอบคุณเด้อโอเคครับคนดูหลังจากที่เราใส่รหัสโค้ดไปแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินนะครับจำนวนสี่ร้อยกว่าบาทอยู่ตรงนี้นะครับคนดูเพราะว่าผมมีเหรียญอยู่สี่สิบเจ็ดล้านเหรียญนะครับคนดูสี่สิบเจ็ดล้านเหรียญก็ตกอยู่สี่ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับคนดู แต่ว่าการถอนนะครับเข้ามาครั้งแรกนะครับคนดู มันก็จะมีหลายราคาให้ถอนนะครับ ถ้าเราถอนไปแล้วครั้งแรกนะครับ มันก็จะหายหมดเลยนะครับ แล้วมันก็จะเหลือแค่ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งผมจะทำการถอน สองร้อย บาทตรงนี้นะครับคนดู มันก็จะหักเหรียญเราประมาณ ยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับคนดู ก็ง่ายๆครับ กดยืนยันเพื่อทำการแลกหรือว่าทำการถอนไปเลยครับคนดู มันก็จะบอกว่าการแลกรับรางวัลสำเร็จและจะมาถึงภายใน สามหาเจ็ด วันหลัง วันทำงาน แต่เรารอไม่นานหรอกครับคนดูไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวมันก็เด้งเข้ามานะครับ รอดูเลยนะครับคนดูตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสองนาทีนะครับ ผมได้ทำการแลกไปนะครับคนดู มันจะเด้งเข้ามาในตอนเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับคนดู และตอนนี้เหรียญของเราเหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับคนดูก็เท่ากับ สองร้อย บาทนะครับคนดูแต่ว่าผมยังไม่แลกเนาะผมขอเก็บไว้อีกนะครับคนดูอ่าผมยังไม่แลกนะครับ ผมจะรอแลกครั้งถัดไปน่าจะ ห้าร้อย บาทนะครับคนดูถ้าผมมีนะผมเดี๋ยวผมมาแลกนะครับคนดู โอเคครับคนดูและวิธีการหาเหรียญมีเยอะแยะมากมายนะครับคนดูไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจรายวันนะครับคนดูและก็ ล็อกอินนะครับคนดูใครที่อยากล็อกอินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถล็อกอินได้นะครับล็อกอินทุกวันนะครับ เราก็จะได้เหรียญฟรีๆนะครับคนดูและทำภารกิจภารกิจพวกนี้นะครับก็ เราทำไปนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญไปเลยนะครับคนดู แล้วก็ใครที่อยากดูวิดีโอนะครับ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอตรงนี้ได้นะครับคนดู และเวลาที่เราดูคลิปวิดีโอนะครับ มันก็จะมีเหรียญให้นะครับคนดู แล้วก็ตอนนี้นะครับ wallet เราได้เข้ามาแล้วนะครับคนดูเห็นปะสิบหกนาฬิกาสามนาทีนะครับ ตอนแรกมันตอนแรกอ่ะสิบหกนาฬิกาสองนาทีใช่ปะตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามนาที wallet ได้เข้าแล้วครับจำนวน สองร้อย บาท เห็นปะเข้าเร็วมากครับคนดู นอกจากเราดูวิดีโอแล้วนะครับ เรายังสามารถอ่านข่าวได้ด้วยนะครับคนดูนะ ใครที่อยากอ่านข่าวนะครับ ก็เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะอ่านตรงไหนนะครับ มันมีให้เยอะแยะมากมายนะครับ ข่าวแต่ละวันนะครับ เป็นข่าวจริงนะครับคนดู ก็ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมอ่านข่าวตรงนี้นะครับคนดูวิธีการอ่านข่าวนะครับ เราก็เลื่อนไปนะครับ หรือว่าใครไม่อยากอ่านก็ทำภารกิจไปเฉยๆนะครับ เพื่อทำการรับเหรียญนะครับ เหรียญก็จะปรากฏขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับคนดูเห็นปะมันเต็มแล้วตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกดรับเลยนะครับ เห็นปะผมก็ได้มาอีกแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ถ้าใครอยากได้เหรียญต่อนะครับ ก็อ่านข่าวไปต่ออีกนะครับ ข่าวมีเยอะแยะมากมายนะครับคนดู โอเคครับ และใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ